สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Aplus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยนะครับ และคลิปนี้นะครับ เรามีรีวิวของ Iron Man นี่ Iron Man อะไรรู้ไหมครับ ตัวนี้จะเป็น Iron Man Mark 46 นะครับ นี่จากภาค Civil War นั่นเอง Captain America Civil War ตัวนี้ไม่ใช่ ZD Toy นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Three Zero นี่ซึ่งจะเป็น Die Cast เป็นเหล็กนะครับ เราเคยรีวิวมาแล้วครับ ตอนนั้นเป็นกับ Hulk Buster นะครับ โอ้โห ตัวนั้นใหญ่บิ๊กเบิ้มสะใจมากเลยนะครับ แล้วก็จุดขยับอะไรวัสดุต่างๆ โอเคนะครับ แถมเปิดไฟได้ด้วย แล้วมาดูตัวนี้นะครับ มันจะเจ๋งเหมือนกันไหม ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย นี่เรามาดูตัวแพ็กเกจตัวกล่อง art box ของเขากันก่อนนะครับ นี่การดีไซน์เขาก็จะใช้รูปเป็นตัว figure เลยนะครับ Mark 46 กับเป็น background เหมือนควันๆเหมือนอวกาศหน่อยๆนะครับ มีโลโก้ของหนังนะครับ Captain America Civil War นี่เป็นลาย DLX นะครับ จากค่าย Three Zero เป็น Iron Man Mark 46 นั่นเองครับ นี่จะมีชื่อ saga ของเขานะครับ The Infinity Saga มีลวดลายเป็นทองๆนะครับ เป็นเหมือนแบบ IC ชิปแผงวงจรนะครับ ด้านข้าง นี่ด้านข้างก็เป็นพวกอย่างนี้ครับ เป็นชื่อคล้ายๆกัน แต่จะมีนี่เป็นสติกเกอร์โฮโลแกรมนะครับ 3 กับ Z นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ พลิกมาด้านหลังก็เป็นเพียงพวกรายละเอียดต่างๆนะครับ ยุบยับไปหมด อ่ะ มาแกะ เอ๊ยยังไม่แกะครับ นี่ มันเป็นฝาเปิดแบบบานพับแบบนี้นะครับพึบพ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 ับ นี่เปิดออกมาเราก็จะเจอตัว figure นะครับ เป็นรูป figure เป็นก็ detail ต่างๆนะครับ เปิดไฟได้ arc reactor หน้ากาก อันนี้น่าจะเป็น missile นะครับ นี่ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น Window Box นะครับ เจาะช่องมองเห็นตัว figure ด้านในได้ จะเป็นแบบการติดแบบตีนตุ๊กแกนะครับ แควกๆเนี่ย เรามาแกะกันดูครับ ปื๊ด ปื๊ดนี่มาแล้ว เนี่ยครับเราก็จะเห็นเป็นตัว figure แบบนี้มาเป็นซองๆแบบนี้เลย แล้วก็มีชิ้นส่วนมือต่างๆนะครับ รูปแบบต่างๆตัวนี้ครับที่สามารถเปลี่ยนเป็นรูปแบบยิง missile ได้ แล้วก็ถาดทางด้านนี้ครับ ก็จะเป็น effect parts มาให้ 4 อันนะครับ มีก้านค้ำ figure stand มีฐานนะครับ และนี่อะไรวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที แล้วก็มีเป็นคู่มือนะครับอันนี้เป็น warranty sheet นะครับ ก็ไม่มีอะไร อันนี้เป็นคู่มือนะครับ วิธีการเล่นการใส่ฐาน การขยับจุดต่างๆครับ ก็แนะนำให้อ่านให้ละเอียดก่อนแล้วกันนะ สำหรับ DLX Mark 46 ตัวนี้นะครับ ความสูงอยู่ที่ 18 เซนติเมตร ก็จะเทียบเท่าอยู่ในสเกล 1:10 นั่นเองครับ ก็สำหรับตัวนี้เขาทำ detail ออกมาได้โอเคเลยนะครับ สวยเลย มันมีความแบบในหนังมันดูแบบเป็น bodysuit อยู่แล้วนะครับ เขาก็ทำออกมาได้เหมือนเป็นกล้ามเนื้อมนุษย์เลยครับ เป็น bodysuit เหมือนกัน สวยดีเลยครับนี่วัสดุเป็น die-cast นะครับ เป็นเหล็กนะครับ นี่ แต่ว่ามันก็มีชิ้นส่วนพลาสติก PVC อะไรพวกนี้ประกอบอยู่ด้วยนะครับ จะไม่ใช่เหล็ก 100% นะครับ การให้สีของเขานะครับ ก็เป็นสีทองแบบทองเป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวสีแดงเนี่ย มันมีความเป็นแดงเลือดนกเลือดหมูนะครับ เป็นแดงแบบเข้มๆเลย ผมว่าสวยดีนะครับ นี่ detail ด้านหลัง นี่ตรง Arc Reactor นะครับ นี่เราก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลย ก็สามารถเปิดไฟแล้วก็ไฟลอดออกมาได้ครับ นี่ก็มีจุดขยับต่างๆนะครับ ค่อนข้างละเอียดเลย นี่พวกข้อพับต่างๆนะครับ ใต้เท้าก็มีรูนะครับเอาไว้ใส่ effect part นี่เอง2รู แล้วก็มีเป็นรหัสอะไรสักอย่างเนี่ยครับ เขียนว่าอะไรวะ อ๋อ Marvel ไม่ใช่รหัสนะครับเป็นลิขสิทธิ์ Marvel แล้วก็ของ Three Zero ครับเป็นโลโก้ เดี๋ยวเราเอา Mark 43 ครับมาเทียบกันดูนะครับ ปัง Mark 43 กับ Mark 46 นะครับของ Three Zero DLX เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นว่ารูปทรงมันจะแตกต่างกันเลยนะครับ เนี่ยมันยังดูแบบดูเป็น robot อยู่นะครับ แต่ว่าพอ 46 เนี่ยในเรื่องเขาดีไซน์เป็นเหมือน bodysuit นะครับเหมือนเป็นชุดที่คนใส่แล้วมีแบบโชว์กล้ามเนื้อนะครับมันเลยดูแบบ ดูเป็นคนกล้ามเนื้อคนซะมากกว่าครับซึ่งมันก็สวยสวยแตกต่างกันคนละแบบนะครับคนละสไตล์ สำหรับชิ้นส่วนมือนะครับมันจะมีมาให้เพิ่มอีกทั้งหมด4คู่ครับ จะมีมือแบบ อันนี้เป็นคลายหลวมๆนะครับปล่อยมือแบบตรงๆเลย สังเกตว่า นี่รูข้อมือมันจะตรงๆแบบนี้นะครับไม่ใช่การหักข้อมือ แล้วก็ อันนี้จะเป็นมือแบบปล่อยพลังนะครับ นี่อันนี้จะเป็นมือแบบปล่อยพลังนะครับแต่ว่าไม่สามารถใส่ effect part ได้ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับแต่สามารถใส่ effect part นะครับตรงนี้จะมีรูอยู่ และอันนี้ครับ โอ้อันนี้หักข้อมืออย่างเห็นได้ชัดครับ แล้วก็ใส่ effect part ได้ด้วย ก็จะมีทั้งหมดเพิ่มอีก4คู่ครับรวมกับมือที่ติดมากับ body ก็จะเป็นทั้งหมด5คู่ครับ โดยมันจะถอดเปลี่ยนได้แบบง่ายๆเลย นี่ เอาเป็นข้างนี้แล้วกัน นี่เราจะเห็นว่า มันทำท่าเหมือนกำลังหักข้อมือครับ เตรียมปล่อยพลังนั่นเอง ต่อไปครับจะเป็นชิ้นส่วนของเอฟเฟกต์ของการเปิดจรวด missile ขึ้นมานะครับ บริเวณแขนนั่นเองครับ มันจะทำการถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับนี่จะมีเป็นแง่งให้ใส่เข้าไปครับ เราก็ต้องมาแงะเปิดตรงนี้เลยครับ กับชิ้นส่วนยิง missile นะครับประกบเข้าไปแทน นี่ แบบนี้เลย อย่างเท่อะ อ๋อ ต่อไปครับเราจะมาเปิดไฟ LED ในดวงตาของ Iron Man นะครับกับ Arc Reactor นั่นเอง สำหรับส่วนหัวนะครับมาดูส่วนหัวก่อน รังถ่านมันซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ ให้เราดึงออกมา นี่เราก็ต้องทำการไขน็อตนะครับ นี่ ไขออกมาเลยตรงนี้ผมเหมือนเดิมครับใช้ไขควงไดโซครับ นี่เป็นไขควงไดโซที่ใช้มานานแล้วนะครับใช้แทบทุกคลิปเลยนะครับที่มีการไขน็อตแล้วก็ใช้อยู่เบอร์เดียวนะครับ จัดไป ใช้คุ้มมากนะครับ แล้วเราก็จะเห็นเป็นรังถ่านเป็นตัวนี่ เป็นตัวสวิตช์ของเขานะครับ เทออกมา นี่ มันก็เป็นเหมือนแบบ แผงวงจรอะไรสักอย่างเนี่ยเห็นไหม นี่ครับมันจะเป็นตัวใส่แบตเตอรี่2ก้อนนะครับเราต้องทำการซื้อหามาเองนะครับเขาไม่ได้แถมมา เราจับยัดไปเลยครับทั้งหมด2ก้อน นี่ใส่เรียบร้อยครับเสร็จแล้วเราจะเห็นว่ามันมีปูดๆอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราลองกดดู โอ้โห ไฟสว่างวาบเลยครับ จากนั้นเราจับยัดใส่สมองไอรอนแมนได้เลยครับ ยัดเข้าไป ให้ตัวสวิตช์มันอยู่ด้านบนนะครับตรงนี้ เทสดูนะครับ นี่เราจะเห็นว่าไฟติดแล้ว เราไขปิดรังถ่านกลับไปก่อนครับ เสร็จแล้วก็ปิดเกราะส่วนบนเข้าไปเหมือนเดิมครับ เป็นอันเรียบร้อย นี่ เสร็จแล้วครับ อ๋อลืมเปิดสวิตช์เอาใหม่ เปิดสวิตช์ก่อน นี่ ปิดเกราะป้าบ นี่ สวยงามสวยงาม สำหรับ Arc Reactor นะครับ เราจะเปิดไฟยังไงอ่ะ นี่ถ้าใครเคยเห็นเรารีวิวตัว Mark 42 นะครับต้องรู้ดีแน่นอน มันจะซ่อนอยู่ในนี้ครับ ปากนี่ เอ๊ะมันแยกมาอย่างนี้แสดงว่ามันไปใส่ใน Hulk Buster ได้เหมือนกันสิ <laughs> นี่ครับนี่คือรังถ่านของเขาครับ อ่ะมาไขกันดู เนี่ยครับนี่คือรังถ่านของเขานะครับ มันก็จะเป็นระบบสวิตช์คล้ายๆกับตรงบริเวณหัวนะครับ แค่มันย้ายมาอยู่ตรง Arc Reactor นั่นเอง ก็จะใส่ถ่าน3ก้อนเหมือนกันครับ แต่สำหรับสวิตช์ตัวนี้นะครับมันจะมีความแตกต่างจากส่วนหัวนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟกันดูเลยครับเราจับยัดไปก่อนครับ และนี่ครับวิธีการเปิดของเขาก็คือกดตรงนี้ครับ ติดเลย ไม่ต้องมานั่งแงะเกาะแล้วก็มาเปิดทีปิดทีอะไรเงี้ยครับอันนี้สะดวกสบายมาก เสียอย่างเดียวนะครับแค่ตรงหัวต้องมาเปิดเกราะแล้วก็เปิดสวิตช์ครับอันนี้โอเคเลย ต่อไปครับจะเป็น Effect Part กับฐานวางนะครับ มาดู Effect Part กันก่อน นี่ ก็จะเป็น Effect เป็น PVC เคลียร์ใสนะครับ ที่มีสีส้มแล้วก็มีการพ่นนะครับ เป็นเหมือนแบบไอพ่นตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด 4 ชิ้นจะเป็น เรียกว่าโคลนนิ่งมา 4 ชิ้นเลยครับ เหมือนกันเดะ จริงเปล่า เหมือนกันจริงเปล่า ไม่เหมือนนะครับ นี่ดูดีๆ ตัวนี้จะสั้นกว่านะครับ ตัวนี้จะยาว นี่ เราก็เอาไปเสียบที่มือได้ครับแต่เดี๋ยวเราไปเสียบทีหลังนะครับ มาดูตัวฐานกันก่อน ตัวฐานเขานะครับ ก็เป็นพลาสติกเลย มีสกรีน Three Zero Marvel นี่มีการเป็นสลักบุ๋มลงไปนะครับ The Infinity Saga Iron Man Mark 46 ครับ เรียบๆหรูๆสวยครับ แล้วก็ตัวก้านค้ำนะครับ เป็นแบบข้อต่อแบบนี้ แข็งแรงดีนะครับ ปักเข้าไปเลยครับ นี่ มันก็จะปรับระดับได้ จากนั้นเราต้องทำการเปิดตูด Iron Man ก่อนครับ เปิดรูตูดมันออกมา ป๊าบ นี่ เผยรูตูดได้เห็นแล้วครับ เราต้องทำการเสียบเข้าไปเลยครับ ป๊าบ นี่ครับ แล้วเราก็จะได้ Iron Man Mark 46 ทำท่ากำลังบินแบบนี้ได้เลยครับ เราก็จะเห็นว่าตัวเนี้ย มันจะใส่ตรงมือนะครับ ตัวที่เป็นเอฟเฟกต์สั้น เอฟเฟกต์ยาวจะใส่ตรงเท้านะครับ ต่อไปครับเราจะมาดูจุดขยับของ Iron Man Mark 46 DLX ตัวนี้กันครับ สำหรับส่วนหัวครับ มาดูกันจุดขยับ หันซ้ายหันขวาได้ประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะหมุนได้ 360 องศาก็ได้อยู่ นี่ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ครับ มันจะมีจุดขยับตรงบริเวณส่วนหัวกับคอนะครับ แล้วก็ตรงไหล่กับต้นคอนะครับ มันก็จะขยับได้เยอะเลยแบบนี้ นี่เราจะเห็นว่ามันก้มหน้าได้ชิดแบบนี้เลยครับ หรือ นี่เงยหน้าขึ้นไปสุดๆได้แบบนี้เลย ด้านหลังครับมันจะมีชิ้นส่วนของปีกนะครับ มันสามารถพับกางออกมาได้แบบนี้ นี่ครับมันกางออกมาได้แบบนี้เลย ชิ้นส่วนไหล่นะครับตรงนี้ตรงเกราะตรงนี้นะครับดูดีๆ มันสามารถนี่ กางยกออกมาแบบนี้ได้เลยครับมีข้อต่อแยก ทำให้ตัวนี้มันลอยๆแบบอิสระได้เลย มันเลยทำให้ นี่มันสามารถยกได้แบบไม่ติดอะไรเลยครับ กางแขนเหยียดตรงได้สบายๆ นี่สังเกตว่าบริเวณไหล่นะครับ นี่ เห็นไหม ดูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันมีจุดขยับแบบนี้ครับ มันยิ่งช่วยทำให้ขยับได้ดีมากขึ้นครับ หมุนชูแขนได้โอ้โห สบายมาก นี่ดูสิ มันกางออกมาได้ขนาดนี้เลย งอศอกปื๊ด โอ้โห ดู งอศอกแบบแตะหัวได้แบบนี้ดูสิ เจ๋งอะ่ะ เหมือนคนเลยครับแบบงอศอกได้เยอะเลยกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ เกราะบริเวณหน้าอกนะครับตรงนี้เขาก็ขยับได้ด้วย นี่เห็นไหม มันก็จะขยับมาได้แบบนี้ครับ มันจะหลบลงมาได้หน่อยหนึ่ง นี่ก็ไม่หน่อยนะ เพื่อนี่ครับ เวลาเขานี่ เอาแขนเข้ามาแบบนี้มันจะได้ไม่ติดขัดครับ นี่เขาออกแบบมาได้ดีเลย เนี่ยหลบออกมาแบบนี้แล้วก็ปิดกลับไปโอ้โห พวกชิ้นส่วนข้อมือครับ มันก็หมุนได้รอบแบบนี้ จุดขยับช่วงท้องครับก็มีค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับตรงนี้ มันสามารถ ทำให้มันงอท้องได้แบบนี้เลยครับ โอ้โห หรือว่า แอนหลังดูสิ แอนก็จะประมาณนี้ครับ บิดเอวก็ได้ประมาณหนึ่ง ต่อไปครับมาดูความเจ๋งของช่วงขานะครับจุดขยับช่วงขานะครับ ดูแบบปกติก่อนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยตรงเนี้ยสังเกตว่าเกราะเนี่ย จะทำให้มันไม่สามารถยกขาได้นะครับจะติดแงกๆแบบเนี้ย แต่ว่าเขาก็ดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ให้เราดึงมาก่อนครับ1 step ป้าบนี่ ขามันจะลดลงมานะครับ1 step ทำให้ขยับได้ค่อนข้างดีแต่ว่าสังเกตนะครับ มันยังติดเกราะอยู่ตรงเกราะกางเกงนะครับเนี่ย มันก็อาจจะขูดขีดได้นะครับเขาก็ยังออกแบบดีไซน์มาเป็นแบบนี้ครับ นี่ เห็นไหมปื๊ด ดู ว้าว นี่กางเกาะต้นขานะครับ พับออกมาแบบนี้ แล้วดูสิ ดู โอ้โห มันยกได้ 90 องศาครับ แบบไม่ติดอะไรเลย เนี่ย ดีไซน์อย่างเจ๋งอ่ะ แล้วก็งอเข่าครับ นี่ดู งอแบบ2 step ครับ งอชิดได้อย่างนี้เลย เจ๋งมาก ช่วงข้อเท้าครับ กระดกได้ ตรงปีกตรงนี้นะครับ มันก็เป็นบานพับ กระดกกระดกแบบนี้ ทั้งด้านหน้าและตรงส้นเท้าครับ ได้นิดหน่อย แล้วก็ปลายเท้าครับ กระดกได้ นี่ อย่างเจ๋งอ่ะ และแน่นอนครับ เราก็จะสามารถทำท่า superhero landing ได้สวยๆแบบนี้เลยครับ สุดยอด เอาละครับ และทั้งหมดก็คือรีวิวเจ้า DLX Iron Man Mark 46 จาก Three Zero ตัวนี้กันครับ เท่าที่เราได้รีวิวไปเมื่อกี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ประทับใจนะครับ โอ้โห ลูกเล่นจุดขยับต่างๆ แบบ detail ยิบยิบย่อยๆนะครับ หรือแม้แต่แบบช่วงขาเนี่ยเขาก็ใส่ใจรายละเอียดนะครับ ที่แบบเฮ้ยเกาะมันแบบเวลายกขาเนี่ยมันจะติดนะครับ เขาก็ดีไซน์ให้มันหลบออกมามีจุดขยับแยกออกมานะครับ work มาก อันนี้บอกเลยนะครับว่าตัวนี้มันเป็นสเกลเดียวกันกับ ZD Toy นะครับ แต่จริงๆแล้วเขาโปรโมทว่าเป็น1:12 นะครับ แต่ดันไปสูงเท่ากับ1:10 ของ ZD Toy นะครับ ก็เป็นอีก 1 ค่าย 1 ลายที่แบบนักสะสมก็ยังงงๆนะครับว่าตกลงมันต้องเรียกว่า1:12 หรือ1:10 กันแน่ แต่สำหรับผมนะครับ ขอเรียก1:10 ละกัน เพราะว่ามันเท่า ZD Toy เป๊ะเลย ก็สำหรับตัวนี้นะครับ มันจะแตกต่างจาก ZD Toy นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น Die Cast เป็นเหล็กนะครับ ZD Toy นี่พลาสติกล้วนๆ ราคาแบบ ไม่ถึงพันนะหลักร้อย ตัวนี้ 2,000 3,000 นะครับ คนละเรื่องเลยนะครับ แล้วจุดขยับนี่ กินขาดนะครับ จุดขยับแบบปักปักเลยครับ แน่นปักปักแถมเปิดไฟได้ด้วย เปิดไฟ LED ตรงตากับ Arc Reactor นะครับเจ๋งมากๆนี่มี effect part อะไรเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ ใครที่อยากสะสม Iron Man เนี่ย ตอนแรกผมก็เทไปทาง ZD Toy นะครับ มันรู้สึกว่าโอเค มันคุ้มค่าคุ้มราคา แต่พอตัวนี้ออกมานะครับ โอ้โห มันสุดจริงนะครับ มันดูมีค่ามากกว่าซะอีกสำหรับคนที่รัก Iron Man นะครับ ผมว่าควรจัดตัวนี้นะครับ เพราะด้วยลูกเล่นต่างๆ เนี่ย โอ้โห มันครบจบเลยนะครับ ไม่เหมือนทาง ZD Toy ที่ออกมาย้อมแล้วย้อมอีกย้อมแล้วย้อมอีกไม่จบไม่สิ้นนะครับ ตัวนี้เขาออกมาปั้งจบเลยครับ เป็นเหล็กแล้วก็มีไฟครบจบ ดีทุกอย่างครับ ไม่ต้องมีมาหักหลังซ้ำซ้อนพิการซ้ำซ้อนแบบ ZD Toy นะครับ อันนี้จบแล้วครับ ผมแนะนำเลยไปจัดกันได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็สนนราคาอยู่ที่ ก็ ตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างจะแรงอยู่นะครับ แรงแล้วก็หาไม่ค่อยง่ายเท่า ZD Toy นะครับ แต่บอกเลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ อ้อที่ลืมไปไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับ จากน้อง TT เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ส่งมาให้รีวิวกันอีกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ก็สามารถไปติดตามช่องทางของน้องได้นะครับ ทาง YouTube Channel นะครับ Wonder Toy ก็ลองไปดูคอนเทนต์ของน้องนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปตาม Subscribe ไปให้กำลังใจน้องกันได้นะครับ เอาละครับท้ายนี้ก็มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับสายคนรัก Iron Man นะครับ ว่าชอบค่าย ZD Toy หรือว่า Three Zero หรือว่ามันต่างมันคุ้มค่ามันดีไม่ดียังไงนะครับ ก็มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วผมจะไปพูดคุยไปตอบในทุกๆคอมเมนต์เลยครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง Fanpage facebook.com/aplusstudiov2 นะครับ สวัสดีครับ